โอเค อันนี้เป็นตัวอย่าง ตัวอย่างแรกที่จะให้ดูข้อเปรียบเทียบนะครับ สมมุติว่าเรามีโมเดลเนี่ยโมเดลอาคาร อันนี้อาคารแปดชั้นใช่ไหมครับ แล้วมีตัว ตัว wall อยู่ตรงมุมอาคาร นะครับ ด้วย น้ำหนักของมันเอง self weight ตอนนี้คือโมเดลที่ยังไม่ได้ใส่ wind load ยังไม่ได้ใส่ earthquake อะไรเลยนะ พอเรา run ในในโปรแกรมเนี่ยทุกไม่ว่าโปรแกรมไหนนะครับ มันจะเกิด deflection รูปนี้ คือ deflection เนี่ยมันจะเอียง ไปทางด้านที่อาคารมันอ่อน นึกออกไหมครับ เพราะว่าทางด้านที่มี wall เนี่ยตรงมุมเนี่ยมันแข็งมันมี stiffness เยอะนะครับด้วยน้ำหนักตัวมันเองมันทำให้อาคารเนี่ยเอียงไปทางด้านที่อ่อน แล้วมันจะเกิดโมเมนต์รูปนี้ รูปรูปกลางนะครับ ถ้าเราตัดมาเฟรมหนึ่งเฟรมที่อยู่ซ้ายมือสุดตรงนี้ครับ เนี่ย เราตัดมาเฟรมหนึ่งเป็น ทู ดี นะครับ เราจะเจอโมเมนต์รูปนี้ นึกออกไหมเพราะว่าอาคารมันเอียงด้วยตัวมันเอง นะครับถ้าบอกว่า ถ้าเรา run โปรแกรม ปุ๊บเราได้โมเมนต์รูปนี้ปุ๊บ เราจะไปใส่เหล็กในคานยังไงครับ เราจะไม่เจอโมเมนต์ลบตรงนี้ถูกไหมเราจะไม่ใส่เหล็กบนตรงตรงมุมด้านซ้ายตรงนี้เห็นไหมโมเมนต์ลบไม่มีเลย เพราะอาคารมันเอียงไปอีกด้านหนึ่งทำให้เกิดโมเมนต์ที่เสากับที่คานตรงนี้เยอะกว่า นะครับ ซึ่งมันมันไม่ใช่วิธีปกติที่เราหมายถึงว่า ถ้าเราคิดคิดมือเราจะไม่เจอโมเมนต์รูปนี้ถูกไหมเราจะคิดว่าตรงนี้หัวเสาเนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะมีโมเมนต์โมเมนต์ลบใช่ไหมครับ อ่าเปรียบเทียบกันดู ทางด้านซ้ายคือโมเมนต์ที่คิดจากโปรแกรมวิเคราะห์โครงสร้างสามมิติทั่วไปนะครับ ส่วนโมเมนต์รูปขวาเป็นโมเมนต์ที่เราคิดมือ อ่านึกง่ายๆคือโมเมนต์ที่เราคิดมือนะครับ เราจะเจอรูปที่แบบ สวยงามสมมาตรแบบนี้ถูกไหม โปรแกรมเนี่ย คิดให้เราสองวิธีก็คือวิธีที่เป็นสามมิติที่เกิดจากการวิเคราะห์โครงสร้างทั่วไปนะครับ คือเป็นองค์รวมของอาคาร ส่วนทางขวามือเนี่ยเป็นวิธีที่เราคิดมือ ไม่ได้คิดผลคิดผลของ stiffness ของทั้งอาคาร นะครับ คือคิดแบบ floor by floor อ่ามันคิดให้เราสองตัวแบบนี้ อันนี้คือความต่างระหว่างวิธี ทรี ดี analysis กับวิธี chase down นะครับ วิธี chase down เนี่ยโปรแกรมจะแยกโมเดลออกเป็นเขาเรียกว่า sub model นะครับ คือแยกแต่ละ floor เนี่ยออกเป็นโมเดลย่อยๆออกมาอีก มันจะไม่คิด stiffness ขององค์อาคารรวมอันนี้พอจะนึกออกไหมครับอ่า แล้ว เอ่อเดี๋ยวผมจะให้ดู พอดีไอ้โกดังเนี่ยมันมันจะไม่มีตัวอย่างที่เป็น อาคาร ตัวนี้ตัวนี้แบบที่ดีมันจะต้องเป็นอาคารที่เป็นคอนกรีตหลาย ๆ ชั้นขึ้นไปนะครับ มันถึงจะเห็นผลของตัวที่ความต่างระหว่างไอตัว ทรี ดี analysis กับไอตัว chase down นะครับ คือโมเดลเนี่ยไอตัวโมเดลของโปรแกรมเนี่ยมันจะแยกออกคิดเป็น floor by floor แล้วมันเอาผลของ reaction นะมาถ่ายลงเสา ลงไปจนถึง floor ล่างนะครับ โดยไม่ได้คิดว่าอาคารมีความเอียงหรือมีความ sway จากตัวมันเอง นะครับ อ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างแรกก็คือทำไมโปรแกรมถึงต้องคิดสองอย่างพร้อมกัน แล้วมันจะเอาวิธีที่เกิด critical ครับ ทั้งสองวิธีเนี่ยมาคิดเหล็กเสริมให้เรานะครับมันเป็นคนเลือกให้เราเองว่าตรงบริเวณเนี้ย จากวิธี ที ดี analysis เนี่ยไม่มีโมเมนต์ใช่ไหมครับแต่ว่าวิธี chase down เนี่ยมันมีโมเมนต์มันก็จะเอาโมเมนต์ตรงนี้มาคิดให้เรา นะครับคือมัน run สองโมเดลพร้อมกันในครั้งเดียว นะครับ ทีนี้พอมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งอันนี้ อันนี้ อันนี้เห็นกันบ่อย อันนี้จะมีคนผิดบ่อยนะครับ ในตัวอย่างที่มี transfer beam ทางด้านซ้ายที่ frame สีชมพูเนี่ยครับ ผมตัด frame สีชมพูนี้มาเป็นตัวอย่าง ทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นโมเมนต์ที่เกิดจาก การคิดวิธี ที ดี analysis คือคิดทั้งองค์รวมของอาคารนะครับ เวลาเราเรา โมเดลเนี่ยเราโมเดลตั้งแต่ support ถึงชั้นบนในครั้งเดียวถูกไหมครับ แล้วเราก็ run แล้วเราใส่ load แล้วก็ run นะครับ ผลที่ออกมาคือคานทั้งหมดที่ข้างบนเนี่ย มันช่วยกันรั้ง มันช่วยกันรั้งเสาตัวนี้ไว้นะครับทำให้เสาที่เป็นเอ้ยทำให้คานที่เป็น transfer beam ตัวล่างเนี่ย มันไม่ได้รับ load เต็มที่ นึกออกไหมครับ เพราะว่าคานข้างบนมันช่วยรั้งไว้เป็นระบบ frame อ่าเพราะนั้นโมเมนต์ที่เกิดขึ้นโมเมนต์ที่เกิดขึ้นที่ transfer beam ตัวล่างเนี่ย มันจะ น้อยกว่าความเป็นจริง นะครับ คิดถึงตอนเราก่อสร้างเราไม่ได้ก่อสร้างทีเดียวเสร็จถูกไหมเราไม่ได้ก่อสร้างทีเดียวเสร็จถึงข้างบนนะครับ มันมี stage construction ของมัน load มันจะค่อยๆลงมา frame นี่มันก็จะไม่รับทีเดียว มันจะค่อยๆรับไปทีละขั้นตอนการก่อสร้างนะครับ แต่ว่า วิธีวิธีขวาคือโมเมนต์ที่ได้ที่เกิดจากวิธี chase down นะครับ คือเขาจะไม่ได้คิดเป็นองค์รวมของอาคาร สังเกต deflection ตรงนี้จะไม่มี deflection เพราะว่าเขาคิดแต่ละชั้นเนี่ยเป็นโมเดลแยก four by four นะครับ แล้วเขาจะ sum load ที่เสาตัวนี้ sum ลงมาเหมือนเราคิดมือเลย เพราะนั้นโมเมนต์ที่เกิดขึ้นใน transfer beam ตัวนี้ มันจะเยอะกว่าตัวนี้ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้โดยประมาณในในโมเดลนี้นะครับ เพราะนั้นคนที่ออกแบบโดยวิธี ที ดี analysis แล้วใช้โมเมนต์ตัวนี้ไปออกแบบเหล็กเสริมเลยเนี่ย ตัวนี้crack กันมาเยอะแล้วนะครับ เพราะว่า ความเป็นจริงมัน มันไม่ได้ มีพฤติกรรมแบบนี้ นะครับ มันไม่ได้สร้างเสร็จในทีเดียวเลย ครับ แต่ว่าวิธีนี้ถามว่าวิธีวิธีขวาที่เป็นคิดมือ sum load ลงมา ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยถูกไหม ถามว่ามันก็ไม่ถูกทีเดียว เพราะว่าบางที ข้างบนมันก็ช่วยช่วยรับไปด้วยจริงถูกไหมครับ อ่า ใน TSD มันก็สามารถ กรองให้เราได้ทีหนึ่งว่าเราจะคิด ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย หรือว่าจะคิดแค่ ตัว สองโมเดลสองชั้นตรงนี้มาช่วยกันรับ หรือว่าสามชั้นช่วยกันรับ อันนี้เราเป็นเราต้องเป็นคนใช้เขาเรียกอะไร
วิจารณญาณ
ใช้วิจารณวิจารณญาณของเราเองว่ามันควรจะใช้ frame ที่กี่ชั้นมาช่วยกันรับนะครับ แต่ถ้าให้ safe สุดเลยก็คือคิดร้อยเปอร์เซ็นต์ลงมาที่ transfer beam นะครับ อันนี้คือ conservative สุด นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่สองเรื่อง transfer beam นะครับ ตัวอย่างถัดมาตัวนี้ อ่าอันนี้ตัดมา frame หนึ่งเหมือนกัน สอง frame ริมนะครับอ่าสองสอง support ริมจะเป็น wall หรือว่าเป็นเสาใหญ่ๆนะครับส่วนเสาตรงกลางเนี่ยเป็นเสาเล็ก อ่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาเรียกว่า column shortening นะครับเสาที่มีพื้นที่น้อยกว่ามันจะเกิด shortening มากกว่า ก็คือเกิดการหดตัวที่เสากลาง นึกออกไหมครับแต่เสาริมเนี่ยมันจะหดตัวน้อยกว่ามันก็ทรุดน้อยกว่า มันก็ทำให้เกิด deflection ลูกนี้ อันนี้คือโมเดลที่เกิดจากการวิเคราะห์สามมิติ นะครับ พอเกิด shortening ลูกนี้ปุ๊บทำให้ เห็นไหมครับโมเมนต์ที่หัวเสาตรงนี้ไม่มี โมเมนต์ลบไม่มีนะครับเกิดโมเมนต์บวกอย่างเดียว ทีนี้คนที่ได้โมเมนต์ลูกนี้ไปไปใส่เหล็กปุ๊บซัดเหล็กใส่เลยไม่มีเหล็กบนตรงนี้ถูกไหมครับก็จะได้เหล็กล่างซึ่งจริงๆจริงๆเวลาเราก่อสร้างเนี่ยเราไม่ปล่อยให้มัน ให้มันแอนอย่างนี้อยู่แล้วถูกไหม พอเราขึ้นไปชั้นสองปุ๊บตรงนี้เกิด deflection เยอะเราก็เทเสาชดเชยไปถูกไหมครับ มันจะกลายเป็นโมเมนต์ลูกนี้ ที่เราคุ้นเคย ก็คือคิด floor by floor นะครับซึ่งซึ่ง TSD มันจะคิดไอ้สองโมเดลนี้พร้อมกันให้เราเลย แล้วเวลาคิดเหล็กเนี่ยมันจะคิดเอาตัว critical ครับตัวมากเอามาคิดเหล็กเสริมให้เรา นะครับ พอนึกออกไหมครับ อ่า ซึ่งนั่นเป็นเหตุผลว่าในตัวทำไมตอนที่เราดูไอเนี้ย ผมกลับที่โมเดลนะครับ ตอนที่เราดูผลตรงนี้ครับ มันจะมีให้เราดูว่าจะดูผลที่เป็นโมเดล ที ดี analysis ก็คือ first order linear เนี่ยคือผลของ ที ดี analysis คือผลขององค์รวม นะครับส่วนผลตัวนี้คือผลของ chase down ซึ่งซึ่งความต่างระหว่าง เอฟ อี chase down กับ Greenlet chase down ก็คือ อ่า Greenlet คิดเป็น tributary area ครับ คือเราถ่าย load สมมติเป็นพื้นก็คิดเป็นคางหมูถ่ายลง load ลงเสาลงคานเลย ไม่ได้คิด stiffness ของพื้นเหมือนกัน คิดเป็น area load แล้วถ่ายลงเสาลงคาน นะครับ
เหมือนคิดมือ
อ่าเหมือนเหมือนเราคิดคิดมือครับถ้าซ้ำ load ลงลงเสา ลงคานนะครับส่วน เอฟ อี chase down เนี่ยจะเอาเรื่องของ stiffness ของพื้นมาคิดด้วยพื้นแข็งพื้นอ่อน นะครับก็คือพื้นมีการ mesh แล้วก็สามารถใส่ stiffness ได้ นะครับก็คือมันก็จะคิด chase down ให้สองวิธีเหมือนกัน แล้วเอาวิธีที่ critical อ่ะมาออกแบบนะครับ ตัวนี้ใน option เราตั้งได้ว่าจะใช้วิธีเดียวออกแบบหรือว่าใช้ทั้งสองวิธีออกแบบก็ได้นะครับซึ่งโปรแกรมทำให้เรา auto อยู่เบื้องหลัง เดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนดีไซน์ครับตอนออกแบบจะมีรายการคำนวณให้เราดูว่า ไอ้ combination เนี้ยมันเอาวิธี chase down หรือเอาวิธี ที ดี analysis มาเป็นค่าในการออกแบบให้เรานะครับอันนี้เราเช็ค ย้อนเช็คมันได้ นะครับ